Fin นะ อ๋อ fin.
Beautiful.
Två stycken. <laughs> โอ้ย แล้งคักแล้งแน่ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ โอ้ย มาหาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่มีดอกค่ะ แห้งนะคะ ฝนเพิ่งจะตก มาก็มาไกลไกลหันบ่ได้พี่น้อง แต่ก็พ้อนะคะนี่ มันป่านี้ถ้าได้ออก ออกดอกใหญ่นะคะพี่น้อง แต่นี่เพิ่นทันได้มา ฝนเพิ่งจะตกลงมาใส่นะคะ ค่ะพี่น้อง ถ้าได้ออก ออกดอกใหญ่งามงามค่ะ ทางนี้ ปีนี้ก็โอ้ย แห้งแล้งนะคะ สต็อกโฮล์มแห้งแล้งค่ะพี่น้อง โอ้ย ก็บ่งามซ้ำ <coughs> ลุ้นดอกนี้นะคะ เออ พอน ถ้าคนมาตัดขา
Belagd vilken pjäs. Ja. Ja, den där måste man föreviga.
แม่ละนิด เออ Det är svårt, man växer med
Ja, den här
gräs.
Har
โอ้ย de är fina.
Djuren varit på. Ja.
โอ้ย เออ Inte ta med ben, telefon ben, det hittar man.
Ja.
บ่เอาขากล้องมาแล้วได้บ่ คันเอาขากล้องมาแล้วบ่พ้อเห็ด โอ้ย ยุง โอ้ หิน
Ska du ha olja? Jag har i fickan.
Vi tar sen, vi tar svamp. ออกอยู่แต่แห้งๆ เดี๋ยวทด
Oj, oj, oj. Jag försöker få upp alltihopa.
Hela familjen.
Ja.
Stort familjen. ครอบครัวใหญ่ หิน Plocka, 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 plocka. Plocka, plocka, plocka. Fin.
Ja.
Kantarell.
Mm.